หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
โอ้ยเปิด TikTok เล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ เฮ้ย นี่เขาทำยังไงอ่ะยังสวยอ่ะเอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะนี่ทำยังไงวะ
อยากรู้งั้นเหรอ
เสียงใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครวะน่ะเสียงใคร
งั้นต้องแอปนี้เลย แอป Vibe แอปตัดต่อวิดีโอเท่ๆ เสร็จง่ายๆเพียง สิบ วินาที แอป Vibe เนี่ยมีเอฟเฟกต์มากมายให้นายเลือกเลยนะว่านายจะเอาเป็นเอฟเฟกต์แบบไหน นายสามารถเลือกได้เลย เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองทำให้ดูนะเน่ๆกดเลือกเข้าไป เลือกเข้าไปเนี่ย มีเอฟเฟกต์เยอะมากเลย เห็นไหมเนี่ยมันทำง่ายมากเลยเนี่ยนี่ทำเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยเนี่ยสุดโคตรจะง่ายตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งละกันนะ ตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยหรือทำเสร็จเนี่ยไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวอยากเอาไปอวดพงอวดเพื่อนเนี่ยสามารถแชร์ลงใน TikTok หรือว่า ไอ จี ก็ได้เลย ก็เพียงแค่พิมพ์เข้าไปใน Play Store เนี่ยก็ search ว่า Vibe App นะครับทีนี้เนี่ยก็จะเจอลิงก์แล้ว เข้าไปโหลดกันได้เลย มีเอฟเฟกต์ให้เลือกโคตรเยอะ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เข้ามาโหลดกันเยอะๆนะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในยังไม่อยู่ <laughs> ในวันนี้ครับมีน้องคนหนึ่งเป็น เอฟ ซี ของเรานะฮะที่ชื่อว่าเชสวัน เขาส่งรูปนี้มาให้ผมเว้ยนี่เป็นรูปพวกนี้นะครับ นี่ผมเห็นว่ามันสวยดีนะฮะ ผมเลยสนใจว่ามันเป็นแมปอะไรกัน ซึ่งผมก็รู้ครับว่าเขาเป็นแมปที่เขาทำเองนะผมเห็นว่านี่ดูดิมันมันสวยดีนะฮะคุณผู้ชม ดูเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆ One Piece Pirate War นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่น One Piece Pirate War เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าคือแบบอีหยังวะผมก็คุ้นๆชื่ออยู่แหละแต่ผมไม่เคยเล่นนะฮะ ถ้าที่ผมเห็นนะครับมันคล้ายๆ One Piece Wizard Adventure อยู่นะฮะคุณผู้ชม เนี่ย คล้ายๆ One Piece Wizard Adventure อยู่นะฮะแบบ One Piece ตำนานเลยนะแบบนั้นน่ะนี่ครับแล้วเขาก็ส่งลิงก์มาให้ดูนะฮะนี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเล่นดู map ชื่อว่า Million Piece เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มันไม่ใช่ one piece เว้ย one piece ใช่ไหมมันคือหนึ่ง ล่าสุดกูไปเจอ map ที่ชื่อว่า two piece แม่งเป็นสอง Million Piece อันนี้แม่งหนึ่งล้านว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ชื่อเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ต่อไปมันจะมี billion piece แน่นอนเป็น หนึ่งพัน ล้าน ตอนนี้เรายังขาด three piece four piece five piece แล้วก็อะไรอีกอะ six piece เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็มาหมดเนี่ย <laughs> ว่าเดี๋ยวก็มาหมดแน่เลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดูนะฮะ ดู game pass ก่อนมีอะไร เออไม่มี game pass นะครับ มีคนกด favorite ไว้สามคน เซิร์ฟ วี ไอ พี โอราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เรายังไม่ซื้อแล้วกัน เราไม่มีตังค์แบบผมว่าน่าจะยังแบบเล่นเต็มตัวไม่ได้หรือเปล่า น่าจะแบบเป็นเหมือนอ่าโมเดลอะไรพวกนี้นะฮะคุณผู้ชม โอ้เข้ามา ว้าว มีการสร้าง character ด้วย สุดยอด สุดยอดสุดๆไปเลย อ่ะ ทำไมผมปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยวะ เขาน่าจะทำไม่เสร็จหรือเปล่าวะเนี่ย นี่กูปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยเนี่ย shit อ่ะงั้นกด play ไปเลยแล้วกันนะอ๋อเข้ามาเป็นไอรอนจอนไว้ ทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย อ๋อม่านสวยอยู่นะ ไหนดูเมนูสิ ยังกดอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เปล่า โค้ด เปล่า อ๋อ มีภาษาไทยด้วย เออเป็นแบบวันพีชที่มีภาษาไทยด้วย เอาแล้วกูกดออกจากหน้าเมนูยังไงเนี่ย มันปิดไม่ลงอ่ะคุณผู้ชม อ๋อ เนี่ยเนี่ย เมื่อกี้กดผิด เนี่ย มีเพื่อนร่วมเล่นเรา เป็นไอรอนจอนเหมือนกูเลย เอ็งก็รอนจอนใช่ไหมอ่ะ มีคาตานะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ ถ้าถือแม่งจ้าบดีว่ะ ย่าฟันได้ด้วยคุณผู้ชม ว้าว Million Piece ว่ะ หนึ่งล้าน ต้องยิ่งใหญ่สมชื่อ แบ็กเบดเออเฮ้ย สวยเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเออนะครับ ผมไม่ได้เออถึงความสวยของมันนะฮะ ผมเออถึง กูเอาดาบพกไว้ที่เอวด้วย นี่พกดาบเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย มี skill ด้วยว่ะคุณผู้ชม กดยังไงวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยผมเก็บดาบไว้ที่หลังบวกกับที่เอวไว้ด้วยว่ะ สุดยอดไปเลย skill เมื่อกี้ผมกด Z เป็น skill นี้ กด X โอ้โหโอ้โอ้โอ้ใช้ skill ทีนึงกูเหมือนแผ่นดินจะไหว นี่เป็นคลื่นดาบ skill แรก skill ที่สองทำไมมัน cooldown ไม่ได้ Thousand Slash เป็นการฟันแบบหนึ่งพันใช่ไหมเอามันกดไม่ติดแล้วอะเอานี่นี่โอ้โอ้โอ้ เป็นการฟันรัวๆนะครับ ประมาณนั้น โอเค กด spacebar สองครั้งนะฮะ เป็นการใช้เก็บโปะเฮ้ แล้วโอ้โห ชาวล่อนจ้อนแม่งเพิ่มมาเต็มเลยว่ะ ดูดิ <laughs> ตอนนี้นะครับมีไอ้พวกที่ล่อนจ้อนเดินไปเดินมาอยู่ประมาณสี่คนในเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้มีรีคาตานะมี skill ไหมไปกูลืมดู เฮ้ย มีเหมือนกันว่ะคุณผู้ชม โอเค โอ้ ตั้งท่าเทพกันนะเนี่ย เออ เอออะเออ โอ้แย่แล้ว เอาชิบหายแล้ว ชิบหาย โอ้ชิบหาย ต้อง reset character แล้วเนี่ย อ่ะแหมกลับมาหน้าเมนูเมื่อเรา reset character คานะก็เหมือนจะมีสอง skill นะครับ มี skill Z อันนี้ว้าวเกี่ยว skill X เฮ้ยเมื่อกี้เขาใช้พลังอะไรวะผมเห็นแวบๆไม่รู้ในในคลิปจะเห็นทันหรือเปล่านะฮะแต่กูเห็นแวบๆเนี่ย อืม กด J เป็นการใช้ฮาคิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหูเกือบแตก โอเค โอเคถ้า คุณผู้ชมได้ยินในคลิปนะครับได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินใช่ไหม เวลากูกดฮาคิหนึ่งทีเนี่ยมันจะทำให้หูกูนะครับเคลือบฮาคิได้เลย จะเป็นฮาคิสีแดงนะครับเป็นของเหลวด้วยแม่งโคตรดังอ่ะ ไม่ค่อยกล้ากดฮาคิรัวๆเลย <laughs> กดฮาคิแม่งเสียงดังอ่ะกด R นะครับเป็นการโซฟึบ วาร์ปมาเลยนะฮะ มันมีผลปีศาจไหมเนี่ยเออ กูติดดินเลยอ่ะ มีผลปีศาจให้รอไหม รู้สึกว่าเน่จะเป็นแอดมินใช่ไหม ไม่มีอะไรโชว์อีกหรือเปล่า นี่ดาบกูเต็มตัวแล้ววะเนี่ย เฮ้ ตรงนั้นเหมือนจะมีเอฟเฟกต์ไว้ให้ดูด้วยกูลงน้ำได้ไหมลงได้ เดี๋ยวใช้พลังของคาตานะฟึบเอาเข้าไป เมื่อกี้เสียงอะไรวะนะคุณผู้ชมได้ยินไหม ฟึบเอาเข้าไป โอเคเรามาดูเกาะนี้กันนะครับเป็นพวกเอฟเฟกต์ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรวะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ะแต่แม่งเท่ดี นี่ก็พวกบอลไฟนะครับทำไมเหมือนเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้ คุ้นๆอ่ะเหมือนเคยเห็นได้แบบนึง อาจจะได้แรงบันดาลใจมานะฮะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ skill อะไรบางอย่างผมคิดนะครับน่าจะเป็น skill ดาบอะไรพวกนี้หรือเปล่า ไอเขียวๆเนี่ยน่าจะเป็นของโยรุนะฮะเฮ้ยนี่นานขนาดนั้นแล้วเนี่ยที่กูไม่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้เนี่ย เนี่ยใครมาเปิดฮาคิเล่นวะ ไอไม่ศูนย์เก้าสองหูกูจะแตก เปิดฮาคิทีนึงแม่งเสียงดังๆเลยเว้ยคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงผลฟินิกซ์ที่ผมบอกโอ้ ก็สวยใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฟินิกซ์เนี่ยสามารถสุ่มสีได้ด้วยอ่ะเย้ เราสามารถสุ่มสีผลฟินิกซ์ได้ด้วยคุณผู้ชม สุด cool ไปเลยว่ะ นี่เป็นโซโลนะฮะ newbie ไม่คนหรือเป็น bot วะน่ะ ปรากฏว่าถ้าไอผลฟินิกซ์มันสามารถสุ่มสีได้จริงแล้วก็กลัวเลยเป็นอะไรที่กูชอบมากกูชอบสีนี้มากเลยคุณผู้ชม ดำแดงเนี่ยเออ นี่เขาไปเอา skill ผลปีศาจมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อ ว้าว ทำไมอยู่ดีผลปีศาจเข้ามาในตัวเต็มไปหมดเลย ผมว่าน่าจะไปเก็บอะไรมาบางอย่างนะฮะ ผลปุ่มเนื้อ โอ้ โห โอ้ <laughs> ชอบเสียงเอฟเฟกต์ นี่แต่ละคนฟินิกซ์ งับกินได้ไหม อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมันสุ่มสีหรือเปล่าเนี่ยทำให้ผมได้ฟินิกซ์สีม่วง ว้าว สุด cool ตอนฮิวเป็นสีฟ้า โอ้โหโอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมผมได้นกฟินิกซ์สีม่วงเว้ย ว้าว ว้าว โคตรเจ๋ง มันกูลงพื้นไม่ได้โคตรเจ๋งเอ้ยเนี่ยคนนี้เขาได้สีน้ำเงินเป็นสีแบบสีฟ้าโอ้ผมได้สีม่วงว่ะ ก็จะเป็นของ rare นะครับโคตรเจ๋ง กด skill C อ๋อมันกด skill อากาศอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ นี่กูลงไม่ได้คุณผู้ชมโอเคลงได้แล้ว เอาแล้วทำไมมือข้างหนึ่งกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเนี่ยเป็นไง bug เลย เออแม่งเป็นการแบบสุ่มสีปีกฟีนิกซ์จริงเว้ยสุดเจ๋ง ไม่เคยเห็น map ไหนทำแบบนี้มาก่อนนะฮะสุดปังไปเลยว่ะ เอออยากให้ map อื่นๆมีระบบแบบนี้มั่งรู้สึกแม่งเท่ยังไงไม่รู้ แบบฟีนิกซ์ที่แบบแม่งมีสีแตกต่างกันไปอ่ะไม่รู้สึกเท่สุด cool ไปหมดอ่ะ นี่ผล bomb นะครับ ปึ๊บไอแขนฟีนิกซ์ของผมก็ยังอยู่ ผลระเบิด โอ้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  โอเค ค่อยผลระเบิดนะยิงระเบิดปกติ เฮ้ยผลไอซ์แน่ผลน้ำแข็งหน้ารอง อ๋อ อ๋อ ผลไอซ์กินแล้วแม่งหายไปเลยว่ะคุณผู้ชม แล้วก็คือกูไปเอาผลปีศาจมาจากไหนหรือเปล่า ผมจำว่าน่าจะเหยียบไอแผ่นนี้นะฮะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอนี่ sense กูผิดแล้ววะเนี่ย โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับ map แบบนี้นะฮะ ก็มีเพียงประมาณนี้เออ <laughs> ก็มีแค่นี้จริงแหละ <laughs> ที่ผมชอบที่สุดนะครับรู้สึกแบบอึ้งแล้วก็ประทับใจก็คือนี่เลยระบบการเปลี่ยนสีผลฟินิกซ์แล้วเขาเอาผล barrier นี่มาจากไหนวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รู้สึกเข้ามาอึ้งกับการที่กูมีผลฟินิกซ์ที่เป็นสีม่วงแล้วแม่งดู dark สัตว์อะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครผมด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
อะไรหรอกนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา